นุ้ยแจ้งว่าพี่นุ้ยไม่ขึ้นนะคะวันนี้ กำลัง สวัสดียายอ้ำค่ะจากพี่โชติดาค่ะ ปกติอ่ะพี่ก็เข้าใจเขานะเพราะปกติเราเป็นคนทุกวันไง แบบว่าไลฟ์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เขาเห็นเราเคยทำ เดี๋ยวขยับนิดนึงนะคะพอดีว่า ขาตั้งกล้องไกลกับเบาะนั่งไปนิดนึง ยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ยอดการแชร์เนี่ยเยอะกว่าของเดือนที่แล้วแต่ว่า เหรียญเดินน้อยกว่า สวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องหวานหวานนะคะสวัสดีค่ะน้องหวานหวานจากครูใจนะคะสวัสดีน้องหวานจากพี่จันยาค่ะสวัสดีมาดามแสงอาทิตย์นะคะจากคุณพาเจอกันไว้มาทักทายได้นะคะ เติมความสวยนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะพัชชานะคะจากพี่ดอกลาคาสวัสดีพี่วันจากพี่ดอกลาคาสวัสดีค่ะพี่วันจากแม่พัชรินค่ะ ยังไม่เห็นแม่วัน ปูจำไม่ได้เหมือนกันใช่พี่ก็จำไม่ได้หวานจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีคุณพัชชาจากน้องหวานหวานนะคะ มากเลยนะคะ เพิ่มความสวยงามนิดนึงค่ะ จริงๆวันนี้อยากกินส้มตำ เหมือนเดิมในเวลา 1 ทุ่มตรงนะคะเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมานะคะแวะมาทักทายกันได้เลยค่ะวันนี้ดูปากซีดๆเนาะเดี๋ยวเติมปากสักนิดดีกว่าลินค่ะสวัสดีค่ะยายอัมพรจากน้องปูอัมภัยค่ะสวัสดีพี่อัมพรจากพี่จันยาค่ะสวัสดีค่ะพ่อโมจากน้องอัมภัยค่ะ พี่พัชชา นะคะจากคุณ ถ้าเข้ามาในไลน์ก็คือทักทายสวัสดีกันค่ะพี่พัชชาเมาท์มอยกันไปเรื่อยๆนะคะนิดนึงเพราะว่าส้มไม่ค่อยได้ไปบ้านเพื่อนเท่าไหร่ นะคะสวัสดีน้องนุ้ยจากพี่โชติดาค่ะสวัสดีจ้าน้องตุ้ยสวัสดีจ้าน้องนุ้ยคนงามจากยายอามา ใช่จ้าวันนี้พี่นุ้ยไม่ขึ้นค่ะกูใจต่อได้เลยกูใจเปิดบ้านได้เลยนะคะสวัสดีกูใจจากมาดามสุพรรณีค่ะสวัสดีไม่ค่อยได้เข้าไปทักทายยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นเพียๆวันนี้ก็เป็นเพียๆอยู่เลยแบบเราใช้สมองมากเลยนะคะ เพิ่มความสวยงามนิดนึงค่ะ จริงๆวันนี้อยากกินส้มตำ เจ้าแม่ชื่ออะไรคะ อีอย่างเนาะเจ้าแม่ชื่ออะไรคะ เอาตาโชติดาไปเข้าตู้เย็นแล้ว เครื่องร้อนแล้วมันจะหน่วงหน่วงเหนื่อย วันนี้พี่นุ้ยไม่ขึ้นนะคะใครสะดวกขึ้นแทนได้เลยค่ะ สวัสดียายอ้ำจากสวัสดีคุณพัชชาด้วยนะคะจากน้องปูอัมภัยค่ะ แต่ถ้าไม่ใส่แว่นก็คือจะมัวมัวเนาะเราก็จะมองโฟกัสที่จออย่างเดียวดวนจากพี่จันยาค่ะเขาสั่งให้ขึ้นเหรอใช่จ้า ขาดไม่ได้เลยของพี่อะถ้าขาดปุ๊บนะอีกวันอะแจ้งแล้วอะ พี่เป็นค่ะพี่ตุ๊กตาจากน้องอัมภัยค่ะสวัสดีค่ะน้องหวานคนสวยจากแม่จากพี่พัชชาค่ะ การ์ตูนคือภูมินใช่ใช่การ์ตูนคือน้องภูมินค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะเจอกันไว้มาทักทายได้นะคะ เติมความสวยนิดนึงค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวส้มจะขอตัวลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะหมูหมูจันยานะคะจากเพื่อนยาตาหยวกค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลินพัชรินนะคะจากเพื่อนยาตาหยวกค่ะสวัสดีค่ะ เปิดบ้านเหมือนเดิมค่ะเจอกันเหมือนเดิมนะคะในเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่สาวนวดให้ตรงนี้นะคะเวลาที่เราใช้สายตาเยอะๆอาจจะรู้สึกแบบตรงนี้ค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีน้อง สวัสดีค่ะยายลินจากพี่สวัสดีค่ะยายลินจากน้องอัมภัยค่ะสวัสดีครับยายนีจากพี่อิสระค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะคุณพัชชาที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ คุณพัชชาผ่านหรือยังคะขออนุญาตถามนะคะ ถ้าหรือว่าพัชรินนะคะ เฟซภาษาอังกฤษพัชรินก็จริงๆมียายอัมด้วยนะยายอัมพลาดาด้วยนะคะตั้งแต่ต้นไลฟ์ สวัสดีเข้าห้องประโมไม่ได้เลยเด้งออกตลอดอ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นุ้ยปิยพรนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ห้องไลฟ์ของส้มนะจ๊ะ เปิดบ้านเหมือนเดิมค่ะเจอกันเหมือนเดิมนะคะในเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ สวัสดีค่ะพี่เวจากเพื่อนยาจ้า สวัสดีค่ะคุณไพวันนะคะจากคุณพัชชาเพื่อนๆทักทายคุณพัชชาเพื่อนใหม่ กูก็เป็นจ้าไม่ขึ้นวันเดียวแจ้งเลยใช่ อาทิตย์ที่แล้วนะ มาดาม เอาตาโชติดาไปเข้าตู้เย็นแล้ว เครื่องร้อนแล้วมันจะหน่วงหน่วงเหนื่อยๆประชาได้ขึ้นไลฟ์บ้างก็แจ้งเวลาเพื่อนๆได้เลยนะคะจับไม้จับมือกันได้เลยนะคะจะได้แวะไปส่งกำลังใจให้กันค่ะสวัสดีมาดามแตนนะคะสวัสดีมาดามแตนจากประมงอ่ะซึ่งพี่เองก็ไม่ได้จำเหมือนกันขออภัยด้วยนะ พี่เองก็ไม่ได้จำ สวัสดีค่ะพี่ใจจากน้องการ์ตูนค่ะ หวานจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีคุณพัชชาจากน้องหวานหวานนะคะ สวัสดีพี่อิสระด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องส้มคนสวยนะคะ จากแม่พัชริน สวัสดีแม่พัชรินด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับทุก สวัสดีค่ะพี่หมูจากคุณครูใจนะคะ สวัสดีคุณพัชชาจากมาดามแสงอาทิตย์ด้วยค่ะ สวัสดีทั้ง7ล้านดวงตาเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่แว่นเพราะเจ็บตรงนี้ค่ะ รู้สึกว่าถ้าเราจันยาค่ะ สวัสดีครูใจใจนะคะ จากพี่แววตาค่ะ มีคุณพัชชาด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีลำดวนจากพี่แววตาค่ะ สวัสดีหมูหมูจากมาค่ะจากน้องหวานหวานค่ะ เข้ามาตั้งแต่ต้นไลฟ์เหมือนกันนะคะ สวัสดีการ์ตูนนะคะ จากพี่แววตาค่ะ ครูใจก่อนนะทุกคนทุกคนไปเจอกันที่บ้านครูใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณดอกรักสุขใจจากพี่เบญจมาศค่ะ ลมฝนกำลังมานะคะ ทางนี้นิ่งสนิทเลยค่ะเบญจมาศด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชายรองจากแม่ไพวันค่ะ พี่ชายรองคือพี่อิสระนะคะ สวัสดีค่ะคุณเบญจมาศจากแม่พัชรินสวัสดีคุณเบญจมาศนะคะ จากพี่จันยาค่ะ สวัสดีค่ะคุณเวทินจากแม่พัชรินค่ะ สวัสดียาจากมาดามสุพนีนะคะ สวัสดีทักทายค่ะจากน้องหวานหวานค่ะ สวัสดีค่ะน้องการ์ตูนจากคุณครูใจใจนะคะ อย่าว่าจำไม่ได้เลย เราไม่ได้จำตั้งแต่แรก เราไม่ได้จดหรือว่าไม่ได้จำตั้งแต่แรกว่าเราไปสมัครให้กันเมื่อไหร่ สวัสดีค่ะน้องภูมินจากครูใจค่ะ สวัสดีทุก กำลังยำหน่อไม้ค่ะ มากินด้วยกันนะเจ้า จากแม่พัชรินนะคะ แม่ไม่ได้พูดแบบนี้ แม่ไม่ได้พิมพ์แบบนี้พูดเอง <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะเจอกันก็แวะมาทักไพวันนะคะ จากเพื่อนยาตาหยวกค่ะ สวัสดีค่ะน้องหมูจันยานะคะ จากแม่ไพวัน มาดามแสงอาทิตย์นะคะ สวัสดีพี่ปูจ้าจากน้องหวานหวานนะคะ สวัสดีหวานนะคะ จากน้องภูมินค่ะ สวัสดีค่ะแม่ลินจากน้องการ์ตูนค่ะ ก่อนเข้าไลฟ์ สวัสดีคุณพัชชาเจมส์ด้วยนะคะ จากพี่จันยาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้องปุ๊นะคะ จากครูใจค่ะ นะคะ จากครูใจค่ะ สวัสดีแม่ไพวันด้วยค่ะ มีครูใจบอกจะขึ้น สองทุ่มครึ่ง นะคะ สวัสดีแม่ไพวันด้วยค่ะ สวัสดีพี่ลินจากสวัสดีน้องหวานหวานนะคะ สวัสดีค่ะน้องหวานหวานจากครูใจนะคะ สวัสดีน้องหวานจากพี่จันยาค่ะ สวัสดีมาดามแสงอาทิตย์นะคะ จากคุณสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาคนสวยจากครูใจนะคะ ติดาค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของส้มนะจ๊ะ ช่วงนี้งานเยอะมากเลยค่ะพี่ตุ๊กตา ค่ะสวัสดีค่ะพี่หมูจากน้องภูมินค่ะสวัสดีค่ะยายแตนนะพี่อัมพรค่ะ เหมือนเดิมในเวลา1 ทุ่มตรงนะคะเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมานะคะแวะมาทักทายกันได้เลยค่ะวันนี้ดูปากซีดๆเนาะเดี๋ยวเติมปากสักนิดดีกว่าหวานๆนะคะสวัสดียายแตนจากน้องหวานๆค่ะสวัสดีคุณอิสระค่ะจากคุณพัชชานะคะสวัสดีภูมินจากน้องหวานๆค่ะสวัสดีหมูหมูจันยาจากพี่แวนจากพี่ลำดวนค่ะมีทั้งน้องภูมินมีทั้งน้องการ์ตูนเลยนะคะ มีมาดามแตนด้วยค่ะมีพี่นุ้ยมีป้าโม่ด้วยนะคะไม่แน่ใจยังอยู่หรือเปล่าเนาะ